สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมานำเสนอวัตถุมงคลนะครับ ของ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ก็สะสมมาก็มีหลายรุ่นนะครับ วันนี้จะมานำเสนอรุ่น โชคเหนือเมฆนะครับ ครับเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ อ, ออกแบบได้สวยงามนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาท หมายเลขสี่ห้า สี่ศูนย์นะครับ เหรียญนี้ความพิเศษก็คือ สามโค้ดนะครับปกติ ปกติจะเจอแค่สองโค้ดนะครับเนื้อฝาบาท การออกแบบ สวยงามนะครับด้านหน้า เขียนบอกว่าขอให้โชคดีนะครับ ปัจจุบันนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับทั้ง ต่างชาติแล้วก็ คนไทยนะครับที่ เรื่องเสี่ยงโชคอย่างนี้ ค้าขายนะครับมีประสบการณ์บางคนก็ถูกหวยก็มีนะครับ นำไปใช้แล้วก็เกิดประสบการณ์นะครับ แล้วก็ เหรียญนี้นะครับ หลวงปู่ได้ไปดูการจัดสร้างปั๊มเหรียญ ที่โรงงานด้วยตนเองเลยนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงปู่ชอบมากเลยเพราะว่า ท่านบอกว่าออกแบบสวยแล้วก็ด้านหลัง เป็น ยี่กอหงนะครับเกี่ยวกับการให้โชคนะครับเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้ก็เอามาให้พี่ๆรับชมนะครับ สำหรับรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะ ลงตามลำดับนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะลงรุ่นอื่นๆนะครับให้พี่ๆรับชม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อศึกษาร่วมกันนะครับหรือเก็บสะสม พระมหาศิลาสิริจันโทท่าน ออยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เผื่อพี่ๆอยาก มากราบนะครับหลวงปู่ก็ เรียนเชิญได้นะครับ ช่วงนี้โควิดก็ ปิดวัดอยู่นะครับ ก็ต้องรอให้โควิด ซาซาก่อนนะครับค่อย วัดถึงจะเปิดให้ เข้ากราบหลวงปู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอรุ่นต่อๆไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ